วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอ้ยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับก็อัปเดตใหญ่นะครับแล้วก็เป็นอัปเดตเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอัปเดต reset จักรวาลที่ น่าจะดีที่สุดนะเรียกว่าดีที่สุดเลยมาถึงอวยเลย ดีที่สุดใน All Star แล้วกันนะครับโอเคในวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับอย่างแรกเลยนะครับมันจะมีขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ Soul King นะครับก็คือจะเป็นเหมือนให้เราเข้าทีมนะครับก็คือเข้าทีมไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับผมกดเลยนะเดี๋ยวกดเลย โป๊ะคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ ผมมีอะไรให้ทุกคนนั้นดูนะครับเนื่องจากว่าฟุตนั้นมีอัปเดตภาษาไทยด้วยซึ่งภาษาไทยนั้นแปลดียังไงไปดูกันครับโอเคผมเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีโลก1นะครับโลก2เพลงล็อบบี้ใหม่ซึ่งผมไม่เปิดแน่นอนนะครับกิจกรรมฤดูร้อนนะครับซึ่งจะมี3ทีมนะครับได้แก่ เขาเรียกอะไรโซลิปเปอร์ควินซี่แล้วก็โฮโลนะครับโฮโลเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวก เหมือนจะเป็นยมทูตนะครับอันนี้อีเวนต์นี้นะครับซึ่งเราสามารถเข้าสู่ทีมของเราได้นะครับก็คือหลังจากที่เราเข้าเกมนั่นเองนะครับคุณสามารถได้รับคะแนนจากกิจกรรมนะครับอันนี้คือมันแปลโดย Translate นะผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับบางคนเกิดเป็นอัจฉริยะสามารถรับตำแหน่งกัปตันได้เร็วก็คือเหมือนไต่ระดับขึ้นไปนะครับจนกว่าจะเป็นหัวหน้าทีมอะไรประมาณนี้มั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งคะแนนนะครับจะขึ้นอยู่กับการรวมการทำกิจกรรมแล้วก็จะมีการ drop unit นะครับระดับตำนานด้วยซึ่งค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะอะไรอะ banner ใหม่คำเชิญใหม่อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ hotbar ใหม่นะครับ Star Pass ใหม่ UI นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะ translate มาแบบกิน clean เลยนะ นี่ไงโจลีนใหม่ซาซากิอะไรอะโคอิจิโร่นะครับหน่วยลับที่1นะครับเขาเรียกวิวัฒนาการหน่วยเก่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ EVO ปะหน่วยลับเก่าค่อนข้างแปลค่อนข้างแย่นะแต่ว่าก็พอได้นะครับใครที่ได้อ่านนะครับใต้คอมเมนต์ผมจะมีนะไปได้เลยนะไปอ่านกันได้เลย นะครับนี่ฮะโอเคประมาณนี้ นะครับนี่คือ <laughs> ของฟุตนะอันนี้เขาแปลมาเลยนะครับ Official เลยนะครับเพราะว่ามันเขียนว่าไทย update list เลยนะครับแต่ว่าแหมมีอะไรน่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามในเร็วๆนี้แล้วกันนะครับไปต่อกันที่วิดีโอกันเลยดีกว่า เหมือนจะเป็นในนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าอีเวนต์ไหม ไม่มีนะครับ Infinite Mode ไม่มีนะฮะ Inventory ล่ะโอ้โห my gosh ทุกคน Inventory เปลี่ยนใหม่ครับเราเพิ่มตรงนี้ได้ไหม เพิ่มสล็อตได้ไหมโอเคเพิ่มสล็อตไม่ได้นะครับ โอเคโอ้โห นี่ฮะ การกดแบบ คงไม่ lag เนาะ category มีทั้งหมด 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขียนแบบนี้บ้า blessing ครับ ใช้เงิน 50,000 เหมือนเดิมมีล็อกนะครับ equip บาบาบาตรงนี้นะครับ อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่า UI เปลี่ยนใหม่นะฮะ อ่ะ หลาย ๆ ตัวก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคำว่าเลเวลผมว่ามันใหญ่ไปหน่อย โอเค ตัวละครผมก็ยังคงอยู่ มีตัวละครบางตัวเปลี่ยนด้วยนะครับ โอเค โอ้โห เยอะมากครับโหตัวบัลเลอร์บัตเทอร์คือมองแบบว่าไอ้นี่ได้เลยเนาะ ก็คือแบบว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ทีมก็เหมือนเดิมนะครับ การไอ้นี่ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร blessing ก็มีโอเค blessing ผมว่าผมเอาออกดีกว่า quest damage นะครับ เพิ่มนะครับผม รายวันก็ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่า Star Pass ครับทุกคน เรามาดูกันว่า Star Pass มีตัวอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยตัวละครนี้ตัวอะไรเนี่ย Mark Human นะครับ Human เนี่ยน่าจะเป็นอะไรสักคนหนึ่งเดี๋ยวผมว่าผมเปิด Star Pass เลยดีกว่า Star Pass ตอนนี้มีเสียง Discord ผมดังนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นโค้ดหรือเปล่า Star Pass โอเค Pass ผมหายไปทุกคน Star Pass ผมหายไปใช่ไหม Star Pass ผมหายไปวะทุกคน ถ้าเกิดผมจะ get now นี่ทำยังไงเอ่ย โอ้ต้องซื้อ Star Pass อย่างนี้เหรอ โอ้โห โอเค เรามาดูดีกว่า Star Pass มีอะไรบ้างครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ตัวละครหนึ่งตัวแล้ว ตัว EP Stardust อันนี้คืออะไรอะ Bubble อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ แล้วก็จะ unlock อีกก็คืออีก 117 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปมีอะไรนี่เลย Shining Hero อันนี้อะไรไม่รู้ ตัวอะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์ทีนะครับ แล้วก็ขึ้นไปมีอะไรอีก UFO นะครับ เป็นตัวขับขี่พาหนะเรา แล้วก็ Eternal อันนี้อะไรครับเนี่ย Alchemist เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคืออะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์ตัวเนี่ย มันมองไม่ออกครับ แล้วขึ้นไปขึ้นไป อันนี้ก็มองไม่ออกเหมือนกัน มันคืออะไรแคปซูลเหรอ Nautilus แคปซูลเงี้ยเหรอ อันนี้ก็แคปซูล มีเชฟ มี lightning ครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรมาเนี่ย อันนี้คือมองไม่ค่อยออกจริงๆครับทุกคน มันไอ้นี่มาก ขึ้นไปขึ้นไป มีอะไรต่อโซมามี XP ครับ นี่ครับ โอ้โห EVO ครับ ถ้าอยากจะ EVO ตัวนี้นะ คุณต้องนี่เลย ขั้นนี้เลยใช่ไหม แล้วก็ตัวบนสุดก็จะเป็นปู่ยามะนะครับ แล้วก็คือไม่มี EVO นะ เป็น 7 ดาวเลยครับ ปู่ยามะ 7 ดาวนะครับ ไม่ใช่อิจิโกะนะฮะทุกคน แล้วก็เป็นตัวของไอ้นี่เลยนะมันชื่ออะไรวะ จูฮาบัตเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมพลาดตัวอะไรก็คอมเมนต์กันทีนะทุกคน นี่คือ Star Pass นะครับ ต่อมา Storage Storage คืออะไรครับ Storage เหมือนเป็น อ๋อ เป็นไอเทมครับ ไอเทม EVO โอเค อ๋อ ไอเทม EVO นะครับ skin โว้โว้ skin โอเค มี skin มี emote ครับ มีที่ขับขี่ฮะตรงนี้ โอเค ก็ครบเนาะ ครบถ้วน ต่อมา gift โอเค gift box ไม่มีอะไรครับ ก็คือเวลา login จะมีอยู่ตรงนี้เนาะ store ครับ game pass เป็นยังไงคูณ3มีครับ ใครสนใจ LAWABUX เลยนะฮะ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้ย มีอันนี้มา exclusive มัชใช่ไหม โอเค exclusive มา ใครอยากได้ก็จัดกันได้นะครับ แล้วก็ไปดู summon นี่มีอะไร โอ้โห summon เปลี่ยนใหม่นะฮะ โอเค summon เปลี่ยนใหม่ครับ ตัวละครก็จะยืนแบบเฮ้อเฮ้อเฮ้อหายใจกันนะครับ ผมมีเพชรอยู่ 300,000 เลย ตู้ Y อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ตู้ Z โอ้ ตู้ Z เป็น 6 ดาวเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัว นี้พิมพ์ไป JJ ใช่ไหม โอเค ผมสามารถ EVO ขึ้นได้ครับ แต่ว่าจะ EVO ยังไง โอ้โห ใช้เยอะมาก ผมว่าผมสุ่มไปเลยดีกว่าทุกคน ผมขอสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้กดดูได้ไหมโอ้กดดูได้ครับ โอเค กดดูซิ โอ้ มี ability ด้วยนะครับ โอเค มี ability ด้วย Special Summon ว้าว นี่เลยครับ ตัวละคร นี่เลย <laughs> เป็น 6 ดาวนะครับ ทุกคนเป็น 6 ดาว เป็น 6 ดาว อันนี้ 5 ดาวครับ 6 ดาว แล้วก็ 7 ดาวจะเป็นลุงแบบนี้ รีจักรวาลใหม่จริงๆนะครับ ก็คือตัวของ UI เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะ Pushy ครับ Skill Ability มีด้วยนะครับ แล้วก็ตีโคตรเร็วครับทุกคนดูฮะ 0.1 ครับ ตีเร็วมาก โอ้โห ตีโคตรเร็ว ตีเร็วมาก อันนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะฮะ ตู้รีก็นี่ไง โอเค ตัวนี้เลย ตู้รี อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไม่รีครับ โอเค ตู้ เอ้ย เดี๋ยวโห หลายตู้เกิน เฮ้ย หลาย โอ้โห ทุกตู้เลยทุกคน มันมีทุกตู้เลยเลยเนี่ย โอเค ทุกตู้จริง ทุกตู้จริง ดูฮะ ดูฮะ โอ้โห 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 ผอ.นี่น่าจะ ผอ.ชินโนสุเกะนะครับ หรือว่า เดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตสุ่มกันเลยแล้วกัน ขออนุญาตสุ่มนะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์ โอเค โอเค อ่ะฮะ สีทอง โอเค 5 ดาว skip ได้นะครับ skip ได้ ผมว่า skip รัวๆน่าจะได้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ครับทุกคนต้องมา ไล่เปิดแบบนี้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร มีการันตีนะครับ มีการันตี เสียงมันจะซ้อนแบบนี้น่ารำคาญนิดหนึ่งฮะ ใครที่เล่นโทรศัพท์แหลกหรือเปล่า คอมเมนต์ที โอ้โห โอเค ผมต้องการ 6 ดาวนะ 5 ดาวไม่เอาครับ
A few moments later.
โอเค นี่คือภาพของ ตัวละครนี้ครับ ร่างซีเรียสครับ โอเค ไม่ต้องการละ น่าจะหมดละ skip ไม่ได้นะครับ ผมพยายามกด skip แล้วมัน skip บ่ได้เด้อ ประมาณนี้ครับ นี่คือ เหมือนเป็น summon ใหม่นะครับ โอเค mastery ให้ดูแล้วนะครับ summon ให้ดูแล้ว orb ล่ะ orb ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร โอเค การถอด orb ก็โอเค เหมือนเดิม Star Pass ดูแล้วครับ โอเค คราวนี้เราต้องออกจากตรงนี้ใช่ไหมโอเค เราต้องออกตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ น่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นโลกที่2โลก2ครับโลก2โอเคเราจะเดินกลับไปหน่อย ก็นี้เป็นที่ไหนเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าที่ไหนอะแต่มันจะออกไฮเทคไฮเทคหน่อยนะโตเกียวเหรออันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเรือยอชต์เรือไททานิก โอเค Adventure Mode ครับตรงนี้ครับใครที่จะลง raid ใช่ไหม โอเคก็ ต้อง equip ก่อนโอเคเดี๋ยวดูซิดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ไง โอ้มี raid ใหม่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ raid ใหม่ Challenge กดคลิก Challenge ไม่ได้คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนมันเหมือนเป็นอันนี้น่าจะอันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้มี raid ใหม่คอมเมนต์ทีนะครับทุกคนนี่ผมไม่เห็นเป็น raid ใหม่เลยวะโอเคคราวนี้เรา ไม่มีใช่ไหมไม่โลกที่3นี่คือไม่มีแล้วนะเหมือนจะไม่มีอ่ะไปดู story ใหม่ดีกว่ามี Infinite ด้วยนะครับเนี่ยครับ Infinite อยู่นี้ โอ้โหมีโบลอสยืนดูอยู่นะฮะ โบลอสยืนอยู่ อ๋อโอเคโบลอสเป็นที่แรกนะครับทุกคน Infinite นี่คือเข้าไปเนี่ยจะเป็นเหมือน Time Machine ใช่ไหมโอเค มีฟาร์มมีการเลตนี่ไง ฟาร์มโหมดก็คือฟาร์ม orb นะครับทุกคน training ก็คือโหมดฝึกซ้อมเลย แล้วก็ ตัว Infinite เนี่ยก็จะมีแบบนี่เลยโอ้โหนี่เป็น map ใหม่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น map ใหม่ด้วย ก็มีโซโล่นะครับโอเค ประมาณนี้ คราวนี้เราจะออกแล้วก็เดินเข้าตรงกลางตัวเหรียญเนี่ยก็ยังคงเป็นไอเซนอยู่แล้วนี่อะไรเนี่ยไอเซนเหมือนกันนะครับมีโบลอสด้วยโอเคแปลว่าโบลอสก็ยังไม่ได้เอาออกนะมันผมคิดว่านะมันสามารถเพิ่มอะไรได้หลายอย่างมากๆเรามาดูที่ story มากครับ story เป็น ยังเป็นเหมือนเดิมครับโอเคยังเป็นเหมือนเดิมยัง โหยังอยู่แค่ Sword Art อยู่คราวนี้เราไปดูที่โอเค leaderboard ตอนนี้ leaderboard รีแล้วผมว่าไม่น่ามีแล้วตัวละครที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือเป็นตัวละครท่ายืนหมดเลยนะตรง HUD เนี่ยตรงบาร์ตรงนี้มันเป็นท่ายืนนะครับโอเคกับโลกหนึ่งก็คือการเข้าแคปซูลไปเราไปดูซิว่าโลกหนึ่งเป็นยังไง ผมว่าโลกหนึ่งเนี่ยจากดราก้อนบอลต้องเปลี่ยนแน่นอน เป็นวาโนะไม่ใช่ไม่ใช่จาก นั่นไงทุกคนเป็นวาโนะจริงด้วยครับจากดราก้อนบอลเป็นวาโนะก็คือ reset จักรวาลจริงๆครับ เรามาดูที่ orb ก่อนเลยดีกว่าเดินผ่านมาแล้วก็ orb ใหม่มีไหมเหมือนจะไม่มีเนาะ orb เนี่ยเล็กมากครับ UI เนี่ยน่าจะเปลี่ยนตรง orb นะแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับในอนาคตผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยน orb ไม่น่ามีครับถ้ามีคอมเมนต์ทีนะครับ โอเค story ครับ story ของโลกหนึ่งก็ไม่น่าจะมีมาเพิ่ม Tower Mode ครับ Tower Mode ก็จะเป็น โหมดที่ทุกคนนั้น grinding หา หาเอาเดี๋ยวเข้าตรงนี้เหรอโอเคเข้าตรงนี้ โอ้นี่ไง ใช่ Tower Mode ครับนี่ Tower Mode ปกติผมไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย โอเค ฟาร์ม Stardust ได้ครับฟาร์ม Stardust ได้ อันนี้ AFK นะครับโอ้โห AFK นี่ไม่รู้ว่าทำใหม่หรือเปล่าเราไปดูที่ summon กันดีกว่า summon ตู้ Z ไม่ได้นะครับต้องโลก2เท่านั้น ตอนนี้โลก3คือน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้วจริงๆโลก3โลก4ไม่มีแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์ม EXP นะครับ ทางโลก1นะมันจะเป็นแบบนี้ Infinite Trial ครับมาดูกันว่าเขาจัดเรียงกันยังไงครับ โอเคตรงนู้นไม่ยังไม่ต้องไปดูเนาะ โอเคดูที่โอ้ เยี่ยมอยู่เนี่ยเข้ามาปุ๊บเป็นยังไงเอ่ยมีด้านซ้ายกับด้านขวาเรามาดูด้านซ้ายก่อนดีกว่า ด้านซ้ายก็เข้าไปปุ๊บ จะมี Infinite มี Trial นะครับโอ้โหเดี๋ยว โอเคไม่ต้องสร้างครับไม่ต้องสร้างไม่ผมจะไม่สร้าง อ๋อโอเค require well แต่ผมมันไม่บอกนะว่า มันคืออะไรเนาะ อะไรเงี้ยมันไม่บอกครับคือเราต้องไปจำเอาเหรอประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นผมว่าโถงมันใหญ่มากครับแล้วทำไมผมใส่ชุดไอเซนวะ ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ โอเคเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะทุกคน นะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับอ๋อนี่ดราก้อนบอลอันนี้ดราก้อนบอลไอฟุตนะไอฟุต อันนี้เป็นดราก้อนบอลนะครับก็คือ เหมือนมาประตูให้โดนเขาเรียกอะไรยมบาลตัดสินนะผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรตัดสินว่าจะไปนรกหรือสวรรค์นี่ฟาร์ม EXP อยู่ตรงนี้มาดูที่ story หน่อยดีกว่า story เราต้องเข้าทุกที่ครับ ผมว่ามันกว้างทุกคนน่าจะ AFK มากยิ่งขึ้นนะตรงนี้แบบมายืน AFK อะไรบาๆว่าไป โอเค โอเค ก็ดีจักรวาลของจริงครับทุกคนเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทำการปรับเปลี่ยนให้มันดูทันสมัยยิ่งขึ้นเพราะว่าเกมจริงๆ All Star เนี่ยมันเก่ามากครับ UI ต่างๆเนี่ยมันเก่ามากตอนนี้ก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับถามว่าดูดีมากขึ้นขนาดไหนผมว่าประมาณ 80% ก็ดูดีขึ้นแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่า เป็นยังไงนะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้เพราะตัวละครเนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทุกคนเราจะไปลองเล่นทีมผมหายไปเลยทั้งทีมครับโอ้โหโคตรแย่ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเลยแล้วกัน ใส่มา แล้วก็บูมา โอชิไอดอล ตอนนี้ไอดอลรู้สึกจะยังไม่มานะหรือมาแล้วผมไม่รู้เหมือนกันดูนี่ ตู้แซดตัวอะไรนี่ไอดอลมาโอ้ ใครตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับถ้าใครพลาดก็น่าจะพลาดเลยนะครับทุกคน <laughs> น่าประมาณนี้อ่ะนี่ครับคลิปนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดค่อนข้างช้านะครับขออภัยด้วยแล้วก็มีแทรกนู่นแทรกนี่แทรกนั่นเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากแล้วผมต้องรีบอัดวิดีโอด้วยคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่า ลง Infinite น่ะเป็นยังไงนะครับโอ้ดูกรอบดีทุกคนหน้าเป็น5ดาวนี่เป็น6ดาวนะกรอบนี่คือ มันจะบ่งบอกนะครับทุกคนมันจะบ่งบอก Infinite นี่เลยเอาแบบปกติด่านแรกเลยครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันโอ้ All Star ภาพซ้อนครับทุกคนนี่ มาดูกันครับว่า UI นั้นเปลี่ยน ขนาดไหนครับทุกคน ว้าวมาแล้วโอ้โห Infinite แบบ ค่อนข้างใกล้มากเลยนะครับ โหแล้วเราไม่สามารถเข้าไปข้างในนั้นได้ด้วยนะครับโห speed ปรับใหม่น่าจะแค่ฟอนต์แหละนะฮะ โอเคเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ว้าวการวางตัวละคร ว้าว โอ้โหเป็น barrier แบบ อุ้ยดูดีดูดีดูดี ดูดีดูดี โอ้ยดูดีดูดีดูดี อ๋อถ้าไม่ได้จะดูจะเห็นชัดขึ้นนะครับ โอเคโอเคเฮ้ยดีดีดี วงแบบใหม่วงแบบใหม่ การปรับแบบใหม่ อันนี้คือเว็บจะเด้งแล้วใช่ไหม ผมจะวางตัวละคร วางไม่ได้ด้วย อันนี้คือมันเลือดเท่าไหร่กันอะ40นะครับ บ้านผมพันกว่าโอ้ชิวๆ ผมปรับ speed เลยแล้วกัน ตอนนี้ผมเป็น ยมทูตนะทุกคน นี่ฮะโอ้มี การพิ้วไหวด้วย อ่ะวางตรงนี้เลยน่าจะคุ้มสุด แล้วก็ไม่ลืมที่จะเปิดเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ โอเค โอ้นี่ครับ ปรับมาครับเอา cursor ชี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยครับจะบอกด้วยว่าเป็น unit ของใครนะครับมีรูปหน้าของเราขึ้นเวลเท่าไหร่อัปเกรดนี่ครับเป็นเกรดแบบนี้เป็นสีดำนะส่วนมากจะเป็นสีดำ damage ความเร็วระยะนะครับน่าจะเป็นรูปธนูเนอะระยะเนี่ยแต่ว่าเป็นหมัดแทนผมคิดว่ามันน่าจะไม่ให้เหมือนกับ map เพื่อนบ้านแน่นอนเลยนะครับเอาไอวางหน่อยดีกว่าโอ้โหไอแม่งวางแบบสุดยอด แล้วเราก็ดูได้ไหมกดดูได้ปะ กดดูไม่ได้นะครับ อ๋อนี่เราสามารถปิดเอฟเฟกต์ได้ด้วย ใช่ปะ สมมติถ้าผมปิดเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์เกิดอะไร ปิดเอฟเฟกต์ใช่ไหม เหมือนจะใช่มั้งไม่รู้เหมือนกันทุกคน อ๋อใช่ใช่ใช่ปิดเอฟเฟกต์ โอเคเราอัปเกรดกันดีกว่าไหม เหมือนจะต้องอัปเกรดกันวะ โอ้นี่ damage ก็เรียกได้ว่า พอตัวเหมือนกันเนี่ยแต่ละตัว เลือด โอเค กดอัปเกรดก็เป็นสีเขียวป่ะ ความอันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ความสำคัญนะเอา cursor ชี้มันก็จะเขียนบอกนะ โอเค อันนี้อัปเกรด แล้วก็ความเร็วบาบาบา นะฮะ อันนี้ก็นี่ครับถ้าอัปเกรดมันก็จะเป็นขีดๆแบบนี้โอ้โห แล้วคือมันดูยากครับว่าอัปเกรดได้กี่ขั้นนะคำนวณไม่ค่อยได้แต่ว่า ตัวเต็มๆมันจะประมาณนี้นะทุกคน โอเคตอนนี้ชนไปแล้วนะ ก็ ค่อนข้างโอเคนะผมว่ามันเป็นใหม่ที่ดีอยู่สดใหม่อยู่ ก็ว่ากันไปครับสำหรับ ครั้งนี้ กรอบจะเป็นลุ้งเลยนะคือมันจะ ลุ้งตามไอ้นี่นะคือเขาเก็บรายละเอียดนะลุ้งตามเขาเรียกอะไรสีเนี่ยมันตาม ระดับนะครับทุกคนอย่างบูม่าของผมเนี่ยเห็นปะเป็นสีฟ้านี่เจ็ดดาวก็จะเป็นแบบ ตัว mythic aura ขึ้นแบบนี้
A few moments later.
ในวิดีโอนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้นะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วอัปเดตเนี้ยนะครับเป็นอัปเดตที่เปลี่ยนทุกอย่างของ All Star นะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยวรอดูกันช่วงที่มันอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้คือเอาจริงๆมันก็ยังไม่ได้สุดมากเพราะว่ามันมีบางที่มันยังไม่ครบนะก็ต้องรอดูกันนะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผม อัปเดตนี้นะเป็นยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ